นู่นนะครับผาชูธงอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นนะ
เดินรับไปได้ไหม น่าจะเดินรับได้นะ เรารับเลยได้ไหมนี่อยู่นี่ใกล้ๆ <laughs> มองเห็นอยู่
มันเป็นเหวไม่เหวตรงนั้นน่ะ ผาชูธงนะครับเอาใครเอาเขาเอาธงลงครึ่งเลย
6 โมงเย็นเหรอ อ๋อพระราชินีไงที่
ไว้อะไรไง พระพันปี
ไว้อะไรเพื่อสมเด็จพระนางเจ้า เฮ้ยนกอะไรสวยจัง นกไปแล้ว จูไปแล้ว
ผาชูธงอยู่นู่นนะ ไปเทลนะครับ option ที่ต้องมี
จากไรเดอร์ครับ จากไรเดอร์ครับมาเป็น trail ครับเป็น trail แล้วครับ นี่อะไรอยู่ชีวิตเนี้ย
ออกทุกทางครับ ไปทุกสายครับ แต่ไม่สุดสักสายครับ